ครับชื่อภวัฒน์เจริญปุระนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟ Coffee Tree ครับ รู้สึกอยู่เฉยๆก็ไร้ค่าช่วงนั้นเพิ่งแบบ ยังไฟแรงอยู่เพิ่งเรียนจบอะไรเงี้ยก็อยากทำงานก็เลยคุยกับคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่ะ งั้นเปิดร้านกาแฟแล้วกันจุดเด่นเลย ของที่นี่ถ้าถ้ามองจากภายนอกนะครับรูปลักษณ์รูปลักษณ์ของร้านเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่แบบโอเพนก็คือจะไม่มีห้องแอร์นะครับจะเป็นสวนทั้งหมดแล้วก็จะเป็นต้นไม้ก็คืออยากให้ลูกค้าแบบ อยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้ครับผม อ๋อก็คือถ้าถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็คือเรื่องของ รายจ่ายเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลยเพราะว่าเนื่องจากว่า ค่าไฟเนี่ยอย่างที่เรารู้กันมันไม่มีทางถูกลงแน่นอนนะครับมีแต่จะขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเราก็อยู่มาจนถึงจุดที่แบบว่า อืมไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวกับการแบบว่าต้องต้องจ่ายแบบนี้ทุกเดือนเพราะว่ามันมันขึ้นตลอดนะครับก็เลยมองหาทางเลือกในการลดค่าใช้จ่ายลง ครับผม เยอะมากเลยคือถ้าให้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเราเราคาดหวังไว้ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ happy แล้วแต่ว่า เอ่อพอใช้งานจริงๆช่วงที่สามารถผลิตได้ได้จัดๆจริงๆนะครับก็ลดไปได้เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งผมว่ามันมันเป็น overclaim ด้วยนะจริงๆแล้วครับผม ติดเลยฮะ แต่ว่าในในในขั้นตอนการติดหรือในการเลือกใช้ ผู้บริการเนี่ยนะครับนะครับหลักๆผมก็อยากให้ดูเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้มาตรฐานในการติดตั้งหรือว่า ความสะดวกในการ service อะไรต่างๆนะครับพวกนี้พวกนี้สำคัญมากนะครับในอนาคตครับผม ก็คือ หลักๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นบริษัทที่ มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการติดตั้งก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แย่แน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นประเภทที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้านู้นเสียผมก็จะแบบว่าค่อนข้างแบบ paranoid ว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราต้องการคนที่แบบว่าตอบคำถามเราแล้วก็มา take care เราได้แบบทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เท่าที่เท่าเท่าที่ดูข้อมูลมาก็คือ เค จี เนี่ยคือ อยู่ทั่วประเทศเลยตามหัวมุมมุมมุมจังหวัดต่างๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็ เค จี ก็จะครอบคลุมหมดอยู่แล้วเรารู้สึกว่าน่าจะ มีประสิทธิภาพดีในการดูแลเราได้ครับผม ได้ครับก็ยังไงฝากร้าน Coffee Tree ไว้ด้วยนะครับอยู่ติวานนท์ซอยสามนะครับเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆนะฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นธรรมชาติหน่อย Open Air นะครับมีอาหารมีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมเค้กที่จะเป็นแบบว่าจุดขายของที่ร้านเลยนะครับผมยังไงก็ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาแถวนนทบุรีก็แวะมาได้ครับขอบคุณมากครับ